เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวโค้ดผ่อนให้เดือนหนึ่ง เราก็จะได้ที่บรรจุสัมภาระนี่ใส่ใส่จักรยานน่าจะได้สักสองคันเลย คัสซีสวยนะครับ โครงสร้างคัสซีสวย สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เก้าสิบห้า Autocar ช่วงเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับผม รีวิวรถเข้าใหม่ by โคตรนุ อ่า วันนี้เป็นตัว Pajero ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายของ body แบบนี้ body แบบนี้จะเริ่มต้นที่ปีมาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอ่ะเริ่มมีปาเจโร่หุ่นแบบนี้ Pajero Sport เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนตรงกระจังหน้าระบบเครื่องแล้วก็ระบบแอร์นะฮะอัน change การพัฒนาของแต่ละแต่ละรุ่นนะครับ อันเนี้ย ภาษา จะว่าทางการก็ไม่เชิงนะ เพราะหน้าเนี้ยมันจะมีเฉพาะปี สิบสี่ สิบห้า ขึ้นไป หน้าเนี้ยเขาเรียกหน้าเทพพนม นะฮะอ่ามันเทพพนมยังไง ตรงเนี้ย มันเหมือนคนเอามือพนมมือ นี่นะฮะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ ส่วนสิ่งที่หน้าเทพพนมเนี่ยมันต่างจากปาเจโร่สิบสอง สิบสาม ขึ้นมาก็คือเรื่องของดิสเบรกระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ เบรกหลัง ก็เดิมทีมันจะเป็นหน้าดิสหลังดรัมเบรกนะครับผม แล้วก็ change ตรงไฟ กันชนแล้วก็ไฟตัดหมอก ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ ตัวนี้ตัว จี ที นะ ลืมบอก สองพันสิบห้า จี ที ขับสองล้อนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงหัวจดท้ายเลย คันนี้ เจ้าของมือเดียวเป็นสีขาวมุกโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่ได้จาก โรงงานก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กุญแจเป็น immobilizer แล้วก็มีรีโมทในตัวนะครับล้อแม็กคู่ตัวเป็นลายนี้เลย ลายปะการัง ยางเจ้าของเดิมค่อนข้างเอาใจใส่เรื่องยางนะครับ เพราะใช้ยางเกรดดีเลยก็คือมิชลินนะครับ ตัวไพลอตเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ สเปคโรงงานเลย อ่า คันนี้เรามาดูโครงสร้างนิดนึง ช่วงล่างเดิมๆนะครับ สปริงโช้คนี่เดิม นะครับ ซุ้มล้อพลาสติกเดิมๆโรงงานนะฮะ คันนี้ได้เดิมเลยเนี่ย สปริงเดิมไม่ได้มี ดัดแปลง ไม่ได้ยกตัวถังไม่ได้ยก body นะฮะ ผิวพรรณค่อนข้างดี มีเก็บเก็บสีมาบ้างนะครับ เพราะสีขาวมุก มันจะ คือมันเก็บเป็นชิ้นลำบากอะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน สีขาวมุกในเวลาเก็บงานเนี่ยต้องเก็บ เป็นแถบๆไปเลย เพราะว่าไม่งั้นมันเพี้ยน มันจะเป็นขาวมั่งเหลืองมั่งอะนะฮะ ภายในก็จะต่างนะครับ ภายในรุ่นนี้ จะเป็นสีดำ แล้วก็ ตรงกาบข้างตรงนี้จะเป็นคล้ายๆเคปล่า นะฮะ ถ้าเป็นตัวก่อนนี้มันจะเป็นสีออกเงินๆนะครับ ตัวนี้ที่ได้เพิ่มมาก็จะมี multifunction สองฝั่งเลย ฝั่งหนึ่งคุมเรื่องของสื่อบันเทิงนะฮะ ก็คือปรับเสียงดังค่อยเครื่องเสียงเลือก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นู่นนี่นั่น แล้วก็ฝั่งขวานี่จะเป็น cruise control นะฮะ เบาะภายในถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ มีเพิ่มกล้องบันทึกการจราจรด้านหน้าเพิ่มขึ้นมานะฮะ อ่าซองแว่นสวยนะครับ ใช้ได้ ไฟในเก่งใช้ได้ บังแดดสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปสักนิดหนึ่งสตาร์ทดูระบบแอร์หน่อยฮะที่ดูระบบแอร์ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะร้อน <laughs> ก็จะได้หน้าจอเป็น อ่า หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับ มีระบบ shift เกียร์หลังพวงมาลัยนะฮะ ไม่ต้องไปไปปรับตรงคันเกียร์นะฮะ เบาะก็จะเป็นหกทิศทางขึ้นลงได้ เลื่อนหน้าซ้ายขวา แล้วก็เอนหลัง อุปกรณ์มาตรฐานครบนะฮะ แอร์แบ็กสองลูก เบรก เอ บี เอส ครบ ที่วางแก้ว ช่อง charger อะไรครบนะครับ มีจอบนด้วยนี่มีจอบนด้วย จอบนนี่เข้าใจว่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนโปรเจคเตอร์ที่แสดงผลของจอล่างนะครับ อ่ะดูตอนหลังนิดนึง เบาะตอนหลังนะครับ เหมือนกันครับ เบาะค่อนข้างตึง ติดชิงได้สวยเลยนะฮะ ไม่ได้มีการใช้งานหนักนะครับผม อ่า การพับเบาะ รุ่นนี้น่าน่าสนใจตรงที่ว่า เอ๊ะมันพับนอนเลยได้ไหม น่าจะได้นะ เมื่อกี้น้องน้องสอนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมพับให้ดูครับ เราจะเน้นที่การใช้งานนะครับ ปาเจโร่เนี่ยยอดขายที่ค่อนข้างจะดีแทบจะแซง Isuzu Mu X เลยเนี่ย เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะฮะ มีแอร์บนหลังคาด้วยนะครับ
เมื่อกี้น้องบอกให้ดึงตัวไหนนะ ต้องเอนเบาะหลังก่อนนะฮะ เอนเบาะหลังก่อน เพื่อให้มันสามารถปลดข้างล่างนี้ได้นะ อ่า เป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าพับคนเดียวก็จะช้านิดนึง เพราะวันนี้ไอ้หนูจำไม่ไม่อยู่นะครับผม <laughs> หนูจำไม่ไปปล่อยรถไปปล่อยรถ อ่า นี่ครับ เราก็จะได้ที่บรรจุสัมภาระ นี่ใส่ใส่จักรยานน่าจะได้สักสองคันเลย สามคันถ้าแบบพับได้นะ ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ โครงสร้างตอนท้ายก็เรียบร้อยดีนะฮะ ฝาท้ายอะไรใช้ได้ยางอะไหล่อ่า ครบถ้วนนะครับผม มี park sensor ครบ คันนี้จะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานแบบเดิมๆ นะฮะ คัสซีสวยนะครับ โครงสร้างคัสซีสวย อ่า บันไดของเดิมราวหลังคาของเดิมครับ ฝั่งซ้ายอ่าได้เบาะไฟฟ้าคู่คู่หน้าเลยนะฮะ คอนโซลสวยแผงข้างสวยหมด เอ๊ะ คันนี้มีข้อติไหมเนี่ย น่าจะมีก็คงที่แบบเก็บงานมาบ้างนะครับ มีเก็บงานมาบ้าง เพราะรถน่าจะเคยแบบขูดขีดอะ ผิวตัวถัง เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกัน อ่าเปิดฝากระโปรงดังเป้งนี้ถือว่า น่าจะได้เดิมนะครับ โอเค เครื่องสวยนะครับ เครื่องยังไม่เคยเปิด อันนี้อันนี้ทนฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะเขาจะได้ดูดูเรื่องการเดินเบาของเครื่องด้วยเป็นไงบ้าง อันนี้เป็นเครื่องดีเซล วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะฮะ คานหน้าเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คสวย ฝากระโปรงได้เดิมผ้ากันร้อนของเดิม เพจโรงงานเดิมอยู่นะฮะ แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหานะฮะรถเที่ยวปีใหม่ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์เป็น เอส ยู วี เป็นรถครอบครัวด้วย เป็นสไตล์สปอร์ตด้วย เดี๋ยวเรามาตั้งราคากันเลยดีกว่า อ่าปาเจโร่หน้าเทพพนมนะสองพันสิบห้า ห้าแสน เอาห้าแสนเท่าไหร่ดิไม่ต้องถึงห้าแสนห้า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทแถมอะไรบ้างนะครับผม สำหรับคนที่จองรถคันนี้แล้วทำการจัดไฟแนนซ์นะฮะก่อน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวโค้ดผ่อนให้เดือนหนึ่ง เหมือนช่วยค่าน้ำมันไปเป็นหมื่นอ่ะ ขับฟรีไปอีก สามสิบ วัน ประกันเครื่องเกียร์ครับ เหมือนเดิม สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลยังได้ยังหนึ่งถึงก่อนนะ ยังได้ยังหนึ่งถึงก่อน คันนี้ค่างวดน่าจะอยู่แถวๆหมื่นบวกลบอ่ะหมื่นนิดๆนะครับ อาจจะหมื่นหลักร้อยหรือหมื่นหลักพันห้าปี หก ปีจัดได้ เจ็ด ปีอยู่ที่เครดิตนะครับ แล้วก็กรณีคุณลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถวิดีโอคอลหาเอ add ไลน์ก่อน ไลน์ แอด เก้าห้า Autocar ทางเพจก็คือเพจ เก้าห้า Autocar นะครับ ติดตาม เก้าห้า Autocar Channel ในทางช่องทาง YouTube ด้วย กรณีไม่สะดวกดูรถวิดีโอคอลมานะฮะ เดี๋ยวให้น้องเซลล์แอดมินวิดีโอคอลให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วก็จองทำการจัดไฟแนนซ์นะฮะ ไม่เกิน สาม วันรู้เรื่องได้ได้รับรถไปใช้เลย ถ้าไม่สะดวกมารับรถอีกก็มีบริการสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนกรณีติดต่อ เบอร์ร้านนู้นครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้า นะฮะ เดี๋ยวผมเป็นคนรับสายเอง ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เด็ดๆ เดี๋ยวรีบมารีวิวให้ในช่วงเรื่องรถเรื่องเล็ก เก้าห้า Autocar by คนนุ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ